สวัสดีครับ ผม DeckWayne ครับ วันนี้จะมาสอนกลไพ่หมุนติ้วๆครับ เป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีหลอดกาแฟ กรรไกร สกอตเทป แล้วก็ไพ่หนึ่งใบครับ วิธีทำตอนแรกก็คือเอาหลอดมาครับ ใช้กรรไกรตัดครึ่ง ประมาณสักเซนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ แหวกออกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไปติดบนหลังไพ่ โดยใช้สกอตเทปครับ เราจะใช้สกอตเทปแปะ แปะอย่างนี้ฮะ มันก็จะเป็นรูปนี้ ส่วนใครที่ต้องการความสั้นของหลอดก็สามารถตัดทิ้งได้นะครับ เพื่อที่จะไม่เห็นก้านข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวจะหมุนกลับ ครับ ครับผมก็เป็นคนง่ายคนหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ